วันนี้นะครับพาสายมูทั้งหลายมุ่งหน้าไปที่วัดสระเกศราชวรมหาวิหาร หรือวัดภูเขาทองนั่นเองครับ วัดนี้ล้วนเต็มไปด้วยพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์จนผู้คนหลั่งไหลและเปี่ยมล้นด้วยความศรัทธาที่เดินทางมากราบไหว้ครับ มาถึงแล้วเราจะพากันไปที่พระวิหารนะครับ จะมีพระอัฏฐารสประดิษฐานอยู่ภายใน โดยมีความสูงถึง 10.75 เมตร เป็นพระพุทธรูปยืนศิลปะสมัยสุโขทัย อายุกว่า 700 ปีเลยแหละครับ หลังจากนั้นเราจะแวะมากราบหุ่นขี้ผึ้งของสมเด็จพุทธาจารย์เกี่ยว ท่านเป็นสมเด็จพระสังฆราชและอดีตเจ้าวาดวัดสระเกศแห่งนี้ครับ ก่อนขึ้นภูเขาทองนะครับ เราจะแวะมากราบหลวงพ่อดวงดีพร้อมกับเขียนแผ่นทอง เพื่อฝากดวงไว้กับหลวงพ่อดวงดีครับ เชื่อกันว่าใครที่มากราบไหว้ท่านก็ล้วนแต่ดวงชะตาจะดีขึ้นครับ เดินมาอีกหน่อยก็จะพบกับหลวงพ่อดำนะครับ เป็นพระพุทธรูปที่อยู่คู่กับภูเขาทองมาตั้งแต่ตอนต้นเลย เสร็จแล้วเราก็จะเตรียมขึ้นไปยังพระบรมบรรพตหรือภูเขาทองนั่นเองครับ ที่นี้ไม่สูงมากนะครับ มีเพียง 344 ขั้น เดินง่ายและสบายมากๆครับ ระหว่างทางก็จะมีหลากหลายจุดให้ถ่ายรูป แต่ก่อนที่จะขึ้นไปก็สามารถแวะดื่มน้ำดื่มกาแฟ ตรงจุดนี้ได้ครับ บรรยากาศค่อนข้างดีเลย ซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดที่จะเติมพลังก่อนที่จะเดินขึ้นไปครับ ต้องบอกเลยว่าถึงแม้ว่าจะเป็นเวลากลางวันนะครับ แต่บรรยากาศค่อนข้างเย็นสบาย ระหว่างทางก็จะมีระฆังให้ตีด้วยครับ ซึ่งเชื่อว่าการตีระฆังนี้จะเป็นการบอกกล่าวเทวดาท้าวพรหมต่างๆ ให้รับรู้ถึงการมาทำบุญของเราครับ บางความเชื่อนะครับก็บอกว่าการตีระฆังเนี่ยช่วยเรียกโชคลาภทรัพย์สินเงินทอง รวมไปถึงเสียงกังวานของระฆังที่ทำให้เรารู้สึกสบายใจทุกครั้งเมื่อได้ตีครับ ไม่นานก็เดินมาถึงแล้วล่ะครับ ยอดของภูเขาทองแห่งนี้ครับ เมื่อขึ้นมาลมพัดเย็นสบายมากๆเลยล่ะครับ เข้ามาแล้วนะครับก็จะมีพระพุทธรูปต่างๆประดิษฐานอยู่ภายในมากมายเลย เราสามารถไปซื้อธูปเทียนตรงนี้มาไหว้ขอพรพระบรมสารีริกธาตุตรงนี้ได้ครับ ซึ่งก็จะเป็นการจำลองภูเขาทองมาไว้ตรงนี้นั่นเองครับ จากนั้นนะครับเราจะเข้าไปกราบพระบรมสารีริกธาตุที่อยู่ภายในบริเวณช่องที่เข้าไปด้านในอีกทางหนึ่งครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ไม่ควรพลาดเลยนะครับ รวมไปถึงพระมหาเศรษฐีนวโกฏตรงจุดนี้ด้วยครับ เราก็สามารถมากราบไหว้ขอพรรวมถึงเสี่ยงเซียมซีเพื่อขอโชคลาภตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะเดินขึ้นไปที่บริเวณด้านบนสวรรค์แล้วล่ะครับ ซึ่งจะเป็นบันไดช่องเล็กๆเดินขึ้นไปด้านบนได้เลยนะฮะ และแล้วเราก็ถึงแล้วนะครับ ยอดเจดีย์ที่บรรจุพระธาตุเจดีย์สีทองงามสง่า ข้างบนแม้แดดจะร้อนนะครับ แต่บอกได้เลยว่าเย็นสบายมากๆเลยแหละครับ และอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ไม่ควรพลาดเลยนะครับ เนื่องจากว่าตรงนี้เป็นสะดือเมืองนะครับ ใครที่ต้องการค้าขายที่ดินขายบ้านนะครับ สามารถมาขอพรตรงนี้ได้ เชื่อกันว่าพรที่ขอก็จะประสบความสำเร็จครับ โดยรอบภูเขาทองนี้นะครับจะมีท้าวโลกบาลประจำทั้ง4ทิศ เชื่อว่าท่านคือผู้กำหนดชะตาชีวิตของมนุษย์ครับ เริ่มต้นจากทิศตะวันออกท้าวทัตตอรถะผู้บันดาลความมั่งมีสีสุข ทักขิณาเวียนขวาไปทิศใต้ครับท้าววิรุณหกบันดาลให้ปลอดทุกข์โรคภัย จากนั้นไปทิศตะวันตกท้าววิรูปักษ์บันดาลเรื่องเมตตามหานิยม และทิศเหนือท้าวเวสสุวรรณบันดาลเรื่องลาภผลพูนทวี ซึ่งอีกหนึ่งเคล็ดลับของผมนะครับก็คือการเดินสวดอิติปิโสรอบเจดีย์นี้ 3 รอบครับ โดยเดินวนจากซ้ายไปขวาแล้วกลับมาขอพรที่บริเวณจุดนี้อีกครั้งครับ โดยในภูเขาทองนี้นะครับเป็นหมุดเมืองตามที่บอกไปข้างต้นแล้ว ใครที่อยากเริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ ให้มากราบไหว้เสริมมงคลชีวิตได้ที่นี่ครับสำหรับใครที่ชมคลิปนี้จนจบนะครับก็ขออวยพรให้พบแต่สิ่งดีๆร่ำรวยเงินทอง มีความสุขตลอดไปครับ